สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fit Food Travel Money ครับ วันนี้เราก็มาเดินหอศิลป์นะครับ ก็ตอนนี้คนถ่ายให้ก็เป็นช่องอะไรครับ
สกายนายครับ ไม่ต้องหันกล้องมา ไปถ่ายไป ถ่ายไปเลย
จะว่าไปทางเข้าอยู่ทางไหนยังไม่รู้
ทางนี้ครับคุณครับ <laughs> ทุกคนก็จะเห็นผมอ้วนๆนะครับ ถ้าเห็นสะท้อนกระจก มันอ้วน เพราะว่า หลายคลิปที่ผ่านมา ไอ้คนพาไปกินก็ไม่กิน แต่เขา พาผมไปเฉยๆ ทางนี้
อันนี้อ่ะ ตอนนี้เราก็จะไปหาฮีรูท แล้วก็ออมกายแกนครับ
ครับ แต่
ว้าวมีคนมาด้วย สวัสดีครับ
เนี่ย กูเดินเป็นเด็กถือกล้อง
ว้าว ครับ
ครับไงต่อครับคุณ
เรามาเดิน ดูศิลปะ
ครับ
เชิญครับ
มาละ เจ้าของ
คนเยอะมาก
เจ้าของช่องก็เก่ง
คนเยอะมาก
อ่า ตอนรับก่อนมาถ่ายภาพตรงนี้ เดี๋ยว
นะ
หยอกหยอก
อ่า
ตอนแรกรูปรูปนี้ที่พี่เห็นพี่คิดว่าอะไร
นายสุวิชา
พี่คิดว่าอะไร
พึงเกต รางวัล ประกาศนียบัตรลำดับสามเหรียญทอง ประเภท จิตรกรรม แสงแห่งพลังชีวิตหมายเลขหก
นี่ฮะ พูดอะไร
เฮ้ยทำมาจากอะไรอ่ะ
ผ้าสิครับ
เขาห้ามจับ
พี่อ๋อ เรียบร้อยพี่กูแหกเลย
<laughs> วิถี ชนบทหมายเลขหนึ่ง ภาพพิมพ์ล่องลึก ก็มีคนมาเยอะพอสมควร
รอบแรกไอ้ที่ผมมารอบที่แล้วคนแม่งเยอะกว่านี้ แล้วผมมาตอนเย็นด้วยแม่งเยอะสัสสัส
นี่คนมาแล้วนะครับบอกว่า
ไอ้เยอะไอ้เยอะไม่พอนะวันหน้ามีเปิดท้าย
รอบแรกคนมาเยอะมาก ตอนที่น้องผมมา
เราไปรอข้างบน พี่ลองใส่ไหมใส่ถึงตาเลยอะ
ทุก โอ้ ทุกทีเขาถ่ายรูปกันตรงไหนกัน
ใช่ไหมหนึ่ง
ข้างบน
สองสาม เอาบอกจุดอีกจุดหนึ่ง ถ่ายตรงนี้ไอ้เราเตรียมมันมาถ่ายตรงนี้ตอน
ว้าว ถ่ายรูป
เรามาเรามาดูสาวเราดูคนหรือดูอะไรดูภาพดู
ถ่ายรูปให้หน่อย
อ๋อ
ถ่ายรูปให้หน่อย
ไม่ได้มาดูผู้หญิงเหรอ
ถ่ายรูปอะไร
ตรงนี้ก็ได้
ถ่ายรูปยังไงถ่ายรูปยังไงพี่
ล็อกกล้องไว้เลย
ถ่ายดู
อ๋อแค่เราจับอ่ะ
อ๋อค่อยค่อยค่อยตัดเอาอ่ะ
สามสองหนึ่ง ง่ายๆครับทุกคน
เขาเขาค่อยไปตัดเอาไงค่อยไปตัดแคปเอา
นี่
คนอื่นเห็นพี่บอกว่าเขามาดูผู้หญิงกันแต่เราจะมาทำไมเราทำไม
มา ถ่ายรูปนี้ต่ออ่ะเฮ้ยเดินไปแล้ว โหล ถ่ายให้ก่อน
เดี๋ยวผมไม่อยากผมไม่
เชฟ
ให้ผมมีความ
โหลโหลโหล เสื่อมสลายนะครับ ศิลปะ
นี่มีหมวกคุณด้วย
ระดับเออทำไมดับ
ฟูดฟิต
ฟิตฟู้ด
อ้าวเหรอ
ข่าวข้าม
เอ๊ะ
ว้าว
กูเล่นเองตกเอง เล่นด้วย
ภาพบ้านไม้เก่าๆลาง
ไม่ถ่ายรูปเหรอครับ
ๆไม่ถ่าย
เดี๋ยวถ่ายให้
อ๋อถ่ายรูป
มุมนี้เปล่า ย้อนแสงปะ ด้านขวาเหมือนแสงเข้า ยืนซ้ายไหม แสงมันเข้าจากประตูพอดีอะ
ไม่พี่แสงไม่เข้าจากนั้น
ถ่ายถ่ายวิดีโอพอ ถ่ายแค่อย่างเยอะเพราะแสงแสงมันเข้ามาให้โดนทางงาน
นะมันมีรูปหนึ่งที่แบบถ่ายทุกคนถ่ายแล้วแม่งภาพจะแม่งแสงสว่างชิบหาย
ไปด้านบนนะ
รูปเดียวด้านบน
ป่ะ ไปดูชั้นสอง รูปเดียวชั้นบนใช่ไหม
รูปเดียวรูปเดียวเลยไม่เกี่ยว ถ่ายเยอะไม่ไม่ถ่ายไม่ไม่สว่าง
ก็มีที่นั่งเล่นครับ
รูปเดียวที่ถ่ายเยอะมัน
อันนี้
ถ่ายเยอะ
รูปเกิดจาก
บันทึกอากาศ
ภาพพิงฝุ่น
บันทึกอากาศ
อันเนี้ย มองในกล้องพี่ออม พี่ดูนะมองในกล้องแม่งโคตรสว่างปรับมืดยังไง แป๊บนึง คุณไหน ดูนะ ปรับมืดยังไง
ปกติ
ถ่ายออกมา
ถ่ายออกมา
แม่งคือสว่าง
ก็สัก เหมือนเดิม
แม่งไม่ได้เฮียเลยครับ แม่งก็เท่าเดิม
ภาพเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ประสบการณ์อัปลักษณ์แล้วก็ไม่รู้
สีน้ำมัน บน ผ้าใบเหรอ รูปนี้ป่ะที่เขามาถ่ายกัน หรือยังไง หรือว่าฝั่งไหน
ทุกฝั่งอะพี่เพราะคนเต็มอยู่แล้ว แต่ด้านล่างอาจจะเยอะสุด
สัมพันธภาพของธรรมชาติ เหมือนเป็นรูปเงือก
ก็เมืองสิ
ตรงนี้เหมือนมีรูปนกปะ
ก็นกไง กินนารีอะ
สรุป เมืองใต้น้ำหรือเปล่า
แอตแลนติสหรือไง
มีปลามีปลาวาฬด้วย
ไม่ได้
แอตแลนติสหรือไง
เหมือนรูปปลานะ
ก็มันแปลว่าวาน
ใช่
มันเป็นปลาวาฬ ไม่เป็นอะไร
กูยังหานกไม่เจอ ไม่เจอนกแน่
ถ่ายรูปสิครับ จะไม่มีใครถ่ายรูปเลย
ได้เหรอมันได้เหรอ
ใช่มาถ่ายรูปกันมา
อืมภาพนี้ดูอึดอัดมากเลย
อืมจริงรู้สึก
อึดอัด
อึดอัด
ใช่ ใช่ใช่
ดิ้นรน หาทางออก ภาพดูแล้วอึดอัด
ระหว่างเดินชมงานศิลปะนะครับทุกคนเราก็ได้ไปเจอภาพหนึ่งเป็นภาพคนยิงธนูนะครับ เขาก็ได้บรรยายถึงการ จัดแข่งประเพณีในหมู่บ้านเขานะครับ ก็จะมีสามหมู่บ้านมาเข้ารวมนะครับ เขาก็ ให้เอาผลไม้วางไว้บนหัวคนครับ เช่นแอปเปิลนะครับทุกคน เขาก็ได้ยิงธนู พยายามให้โดนผลไม้นะครับ คนแรกก็มาเลย จับคันธนูอย่างมั่นใจนะครับ ยิงโดนผลไม้แล้วพูดดังๆว่า I am a letter คนที่สองไม่น้อยหน้าครับทุกคน จับคันธนูแล้วยิงโดนผลไม้เหมือนกัน ว้าว ต่างคนต่างตบมือนะครับ บอกว่า I am Spider-Man คนสุดท้าย จับคันธนู แล้วก็เล็งไปพยายามเล็งสักพักหนึ่งครับ แล้วยิงไป โดนหน้าท้องเขาเต็มๆนะครับ แล้วก็พูดเบาๆว่า I am sorry
จริงหรือไม่
จริงครับ
ได้นี่มาทำไม
ดูผู้หญิงเหมือนกัน
อ๋อ
เป้าหมายชัดเจน
Very good
ไปชั้นสาม
ข้างบนไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ชั้นสามไม่มีอะไร
นั่งเล่น มีแต่นั่งเล่นอ่ะ
นี่ไงเดินขึ้นไป
มีแต่
คนร้อย
เต็มไปหมดเลยฮะ
เอาว่ามงบนไปละ ว้าว
โล่งว่างเปล่า
นี่ก็เป็นผลงานศิลปะอีกอย่างหนึ่งนะ
นี่นะครับก็เป็นผลงานชิ้นโบดำ
บัวแดง
อ๋อ ที่ได้สร้างมากว่าหนึ่งร้อยปีนะครับก็
เขาสร้างยังไม่ถึง
อ๋อ น่าจะเรียนม หก ต่อครับตอนนี้ มันก็มีข้อดีข้อเสียครับ ข้อดีก็คือ ผมได้อยู่กับเพื่อนต่อ บี ทู เอส เขาเอาออกครับ เพราะว่าเขาทำใหม่ ตอนนี้เราก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหน กับเราอาจจะไปหาพวก ดูราคาของในฟิตเนสนะครับ แบบ ที่มันเป็นอุปกรณ์อะเพราะว่า เราจะได้ กะงบถูก เราจะได้เตรียมเงินมาถูกนะครับ ก็ เราก็จะเดินดูไปเรื่อยๆก่อน